คนทั่วไปเวลาโดนแกล้งเนี่ยนะมันจะดูน่าสงสารใช่ไหมแต่จาเคนเวลาโดนแกล้งนี่มันน่ารักอะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับเรื่องราวจากอินุยาฉะในคลิปนี้นะครับผมจะมาต่อกันที่ประเด็นว่าจาเคนโดนแกงอีกแล้วครับผมแต่ว่าคราวนี้ไม่ได้มาในประเด็นของท่านเซโชมารุนะครับแต่มาในประเด็นของตัวคนอื่นๆที่มีการแกล้งจาเคนเกิดขึ้นนะครับผมซึ่งการแกล้งจาเคนด้วยตัวละครอื่นๆเนี่ยมันก็อธิบายได้ค่อนข้างกว้างเหมือนกันนะครับว่าเอ้ยอย่างนี้เรียกโดนแกล้งอย่างนี้อาจจะไม่ได้เรียกโดนแกล้งหรือเปล่านะครับเอาเป็นว่าผมจะเอาฉากที่เรียกว่าเป็นบทน่าสงสารบทที่อาจจะมีการโดนแกล้งด้วยตัวบทเองหรือแบบตัวละครตัวอื่นอย่างเงี้ยมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับเรียกว่าเป็นความน่าสงสารของจาเคนบ้างในบางมุมก็ได้นะเพราะว่าหลายๆครั้งเราก็จะเห็นว่าเอ้ยจาเคนเขาก็ดูน่าสงสารเวลาเขาโดนแกล้งแบบนี้นะซึ่งตอนที่ทำจาเคนโดนเซโชมารุแกล้งไปก็จะได้เห็นว่ามีฉากโดนเขหัวบ้างโดนปาหินใส่บ้างนะครับซึ่งตัวละครตัวอื่นก็ไม่ต่างกันเลยครับทำกับจาเคนได้ลงคอเหมือนท่านเซโชมารุไม่มีผิดเลยนะซึ่งอันนี้ผมก็คัดมา10เหตุการณ์เหมือนกัน10เรื่อง10ราวนะครับและแน่นอนว่าพอขยายจากตัวละครแค่เซโชมารุกลายเป็นตัวละครตัวอื่นที่สามารถแกล้งจาเคนได้อย่างนี้นะครับมันก็จะมีหลากหลายเหตุการณ์มากกว่า10อันแน่ๆแล้วนะครับแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมนึกอันอื่นออกนอกจากที่ผมเอามาเล่าให้ฟัง10อันนี้ท่านผู้ชมก็เมนเสริมกันเข้ามาแล้วกันนะครับแล้วก็ในคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะมีการเอาของภาคยาชาฮิเมะมาพูดคุยรวมๆด้วยนะครับเพราะว่ามีอันนึงผมก็รู้สึกว่าเห็นในภาคยาชาฮิเมะแล้วมันก็น่ารักดีนะครับถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเราไปดูกันดีกว่าว่ามีจาเคนโดนแกล้งในเหตุการณ์ไหนโดนแกล้งด้วยตัวละครใดนะครับแล้วมันสนุกสนานแค่ไหนมีเรื่องราวอะไรให้เราคุยกันได้บ้างนะครับมาเริ่มที่อันแรกเลยนะครับเป็นเหตุการณ์ที่ว่าเซโชมารุเพิ่งมาหาอินุยาฉะครั้งแรกในเนื้อเรื่องนะครับคือตอนนั้นเนี่ยมีการเอาท่านแม่ตัวปลอมมาหลอกอินุยาฉะใช่ไหมครับแล้วก็จะหลอกว่าอินุยาฉะเนี่ยเขามีความทรงจำอะไรเกี่ยวกับสุสานของท่านพ่อหรือเปล่าพอมีความทรงจำของสุสานของท่านพ่อเซโชมารุก็จะได้เอาจุดๆนั้นเนี่ยมาเป็นตัวเชื่อมไปหาดาบเขี้ยวอสูรตอนนั้นนั่นเองซึ่งคนที่เอาท่านแม่ตัวปลอมหรือก็คือมุออนนะมาก็คือจาเคนนะครับผมและทีนี้จาเคนนะครับเขารับปากกับท่านเซโชมารุว่าภารกิจนี้ต้องสำเร็จถ้าเกิดว่าให้เซโชมารุมาเล่นละครน้ำเน่าแบบแกล้งแม่อินุยาฉะอย่างนี้แล้วถ้าแผนไม่สำเร็จจาเคนแกตายนะครับคือเซโชมารุขู่ไว้ซะขนาดนี้และจาเคนก็คิดว่าท่านเซโชมารุเอาจริงแน่ก็เลยต้องบีบบังคับให้มุอนนะเนี่ยเค้นความทรงจำของอินุยาฉะมาให้ได้นะว่าเบาะแสสุสานของท่านพ่อเนี่ยมันอยู่ที่ไหนนะครับผมสุดท้ายแล้วเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับโดยที่ว่าตัวของจาเคนก็มีช็อตโดนคังโงเมะแกงอยู่2ครั้งนะครับซึ่งอันเนี้ย2ครั้งเนี่ยผมขอเล่าอยู่ในของอันแรกช็อตแรกเลยก็แล้วกันเนาะคือเป็นเรื่องที่ว่าคังโงเมะเนี่ยกระทืบจาเคนโดยที่ว่าไออินุยาฉะครับกำลังโดนมุอนนะล้วงความทรงจำอยู่ใช่ไหมแล้วจาเคนก็เชียร์เลยว่าเร็วๆเร็วๆเร็วๆแล้วเสร็จปุ๊บคังโงเมะก็รีบมาช่วยอินุยาฉะนะครับด้วยการกระทืบจาเคนไป1ทีครับแต่ว่าจาเคนก็เอาตัวรอดมาได้เนาะด้วยการที่ใช้ไม้เท้าหัวมนุษย์อะไรอย่างนี้ในการโจมตีคังโงเมะแล้วก็หลบเลี่ยงไปนะครับจนเสร็จโชมารุปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็รู้แล้วว่าสุสานของท่านพ่ออยู่ที่ไหนนะครับและทีนี้ทั้งจาเคนเซโชมารุคังโงเมะอินุยาฉะก็ไปที่สุสานของท่านพ่อเลยนะครับ ซึ่งใน part ที่ไปสุสานของท่านพ่อจาเคนก็โดนอีกครั้งหนึ่งครับผมคือเป็นช่วงที่เซโชมารุแปลงร่างเป็นสุนัขอสูรแล้วนะครับเข้าต่อสู้กับอินุยาฉะเนาะแล้วมันจะมีฉากที่จาเคนเชียร์ท่านเซโชมารุท่านเซโชมารุจัดการอินุยาฉะเลยขอรับและทีนี้ก็จะโดนคาโงเมะเนี่ยปากระดูกใส่นะครับซึ่งในสุสานของท่านพ่ออย่างเงี้ยมันก็จะมีพวกเศษซากของกระดูกเนาะอาจจะเป็นแบบสุสานของพวกแบบมนุษย์ก็ได้นะครับดูจากโครงกระดูกแล้วน่าจะเป็นมนุษย์เนาะคาโงเมะเองเขาก็มีการปาหัวกะโหลกใส่จาเคนปาใส่จาเคนซึ่งตอนแรกก็แค่โป๊กโป๊กโป๊กไม่ได้อะไรมากมายครับผมแต่ว่าพอทุกอย่างจบลงแล้วนะครับเรียกว่าเซโชมารุพ่ายแพ้กับอินุยาฉะในรอบนั้นไปแล้วใช่ไหมเราจะเห็นว่าสภาพจาเคนก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับผม น่าจะโดนหลายดอกอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นช็อตแรกนะครับแล้วก็เป็นตัวละครตัวแรกเลยที่กล้าทำกับจาเคนได้ขนาดนี้นะสำหรับคาโงเมะช็อตที่2ของคลิปนี้นะครับผมเอาเรื่องราวที่ว่าจาเคนโดนมิโรคุเล่นงานมาครับผมซึ่งอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ว่าเซโชมารุกับจาเคนมาอีกแล้วครับเป็นการต่อสู้ในยกที่2ของอินุยาฉะเนาะที่ว่าเซโชมารุเขาโดนนาราคุเนี่ยหลอกใช้งานนะครับเอาแขนของมนุษย์ที่มีเศษลูกแก้วสีวิญญาณเอามาให้เสร็จปุ๊บก็เอาไปต่อสู้กับอินุยาฉะนะครับซึ่งในสถานการณ์นั้นเนี่ยนาราคุเขาก็รอบคอบนะเอารังไซเมียวโชมาให้เซโชมารุเพื่อผนึกช่องว่างแห่งลมของมิโรคุนั่นเองครับพอโดนไซเมียวโชเล่นงานเข้าไปในจุดนี้นะครับเขาก็สงสัยมากเลยนะครับมีการแบบไปจับหัวจาเคนเลยนะบอกว่าขอถามให้หายคาใจหน่อยเถอะว่าไอ้แมลงพิษเนี่ยมันเหมือนกับว่าเตรียมมาเพื่อฆ่าโดยเฉพาะเลยอ่ะพวกเราเพิ่งเจอกันครั้งแรกไม่ใช่เหรอทำไมถึงรู้จุดอ่อนของข้าได้ทำไมถึงรู้จุดแข็งของข้าได้อะไรเงี้ยนะก็มีการบอกอย่างนี้ไปนะครับจาเคนก็แบบตอนแรกก็คือโดนขู่เกือบจะต้องคายความลับแล้วนะครับว่าเป็นอะไรยังไงเนาะแต่ว่าตอนแรกเนี่ยจังหวะแรกนะคือใช้ไม้เท้าหัวมนุษย์ในการโจมตีกลับใส่มิโรคุได้ก่อนครับก็รอดมาได้แต่ว่าคราวนี้ไม่รอดครับผมคือคราวนี้มิโรคุศีลแตกแล้วนะครับเป็นนักบวชทุศีลโดยสมบูรณ์นะครับชิปโปยืนดูอยู่ก็บอกว่ามิโรคุเนี่ยเป็นนักบวชทุศีลจริงๆด้วยนะครับคือหน้าตาโหดเหี้ยมมากสำหรับมิโรคุตอนนั้นก็บอกว่าเฮ้ยเมื่อกี้นะมึงกล้าเล่นงานกูขนาดนี้เลยเหรอคราวนี้กูไม่ไหวแล้วนะกูขอถามมึงหน่อยมึงจะตอบดีๆไหมถ้ามึงไม่ตอบดีๆมึงตาย <laughs> อะไรเงี้ยนะครับคือมิโรคุก็จะอารมณ์ประมาณนี้แหละซึ่งตอนนี้มิโรคุเขาก็ขู่เข็นจาเคนจนจาเคนต้องบอกสารภาพว่าคนที่ให้รังไซเมียวโชมาเนี่ยคือไอตัวที่ชื่อนาราคุนะตอนนั้นไอชิปโปก็ตกใจเลยนะว่าเฮ้ยนาราคุมันใช่คนที่มิโรคุกำลังตามล่าอยู่หรือเปล่าวะนะครับก็บอกไปอย่างนี้แล้วมิโรคุก็ถือว่าปริศนากระจ่างและรู้แล้วว่าไอ้พวกนี้มันเอาวิธีการผนึกช่องว่างแห่งลมมาได้ยังไงนะครับพร้อมกับคำเยาะเย้ยของจาเคนณเวลานั้นนะว่าอีกไม่นานเจ้าคงโดนพิษของแมลงนี้เข้าไปแล้วก็คงตายในไม่ช้าละหน้านะแล้วตอนนี้มิโรคุเองก็งั้นก่อนข้าจะตายเนี่ยขอสักหน่อยนึงนะครับก็ปัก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 ทุบหัวจาเคนซะเละเลยครับผมสภาพเหมือนตอนโดนคาโงเมะปากะโหลกใส่ไม่มีผิดเลยนะคือถ้าเราดูของเซโชมารุอย่างเงี้ยเซโชมารุเขาจะใส่จาเคนแค่โป๊กเดียวนะครับแต่ว่าอย่างคาโงเมะเองนี่ก็เอาซะโนหลายจุดเหมือนกันนะครับมิโรคุเองก็เอาซะหลายจุดเหมือนกันนี่เห็นไหมก็คือเป็นอย่างนี้นะและผมจะบอกว่าอินุยาฉะก็ไม่เว้นครับผมคือมันจะมีฉากที่ว่าอินุยาฉะต่อสู้กับนาราคุพร้อมๆกับเซโชมารุด้วยนะครับเป็นศึกที่ว่าใช้ดาบเขี้ยวอสูรสีแดงพี่น้องร่วมมือกันแล้วก็จัดการนาราคุได้นะครับซึ่งอันนี้นับเป็นช็อตที่3ของคลิปนี้เลยนะตอนนั้นรินถูกลักพาตัวไปแล้ว นาราคุเนี่ยมันก็ใช้รินเป็นตัวต่อรองให้เซตโชมารุไปช่วยรินก่อนนะไม่งั้นจะโดนโคฮาคุฆ่าตายเด้อนะก็มีการบอกอย่างนี้ไปนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยจาเคนเองก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับก็เฝ้าดูเซตโชมารุต่อสู้กับนาราคุไปนั่นแหละแล้วจังหวะที่ว่านาราคุมันหนีไปแล้วใช่ไหมเซตโชมารุก็โมโหเลยว่าบังอาจใช้รินมาหลอกล่อให้เซตโชมารุคนนี้ทิ้งดาบแล้วก็ไปช่วยเด็กมนุษย์แค่นี้น่ะเหรอไอ้นาราคุนี่มันชักเลวระยำขึ้นไปทุกทีทุกทีแล้วนะครับก็เซตโชมารุลอยตามไปช่วยรินนั่นแหละนะแต่ทีนี้จาเคนเองก็จะรีบตามเซตโชมารุไปครับแล้วตรงนี้แหละอินุยาฉะก็มาถามจาเคนนะครับว่าจาเคนไอ้เรื่องที่เซตโชมารุกับนาราคุคุยกันเมื่อกี้หมายความว่ายังไงเด็กผู้หญิงของเซตโชมารุคืออะไรอะไรเงี้ยนะครับก็มีการถามจาเคนแล้วจาเคนก็พูดด้วยความที่แบบความเป็นข้ารับใช้ของเซตโชมารุที่เซตโชมารุเขาก็ไม่ได้ชอบอินุยาฉะใช่ไหมครับจาเคนก็เลยบอกว่าข้าไม่มีหน้าที่ที่จะต้องมาบอกเจ้าครึ่งอสูรอย่างเจ้าหรอกนะพอพูดเสร็จปุ๊บอินุยาฉะก็ใส่เลยครับผมปุกปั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 กหัวโนอีกแล้วครับผมหลายดอกนะครับและที่จาเคนก็ต้องรีบพูดขึ้นมาว่าถ้าให้เล่าแล้วก็เรื่องมันยาวเลยนะครับก็คือต้องยอมเล่านั่นแหละนะอินุยาฉะก็บอกว่าก็เล่ามาสั้นๆเซก็เป็นอันเล่ากันเสร็จนะครับแล้วก็อินุยาฉะก็ไปสมทบกับคาโงเมะเพื่อตามไปหาโคฮาคุที่กำลังจะทำร้ายรินนั่นเองนะครับซึ่งนอกจากช็อตนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมีอินุยาฉะแกงจาเคนอีกด้วยนะครับผมแต่ว่าข้ามช็อต3ไปช็อต4กันครับช็อต4เนี่ยเป็นช็อตแกงจาเคนแต่ว่าอันนี้จะเรียกว่าแกงตลกตลกไหมก็ไม่ตลกค่อนข้างจะซีเรียสเลยนะแล้วก็ตัวละครที่แกงจาเคนในรอบนี้ดันเป็นไซเมียวโชครับผม คือมันจะเป็นตอนที่ผมก็เชื่อว่ามีความสำคัญกับทั้งจาเคนเซโชมารุแล้วก็รินนะครับคือตอนนั้นน่ะมันเป็นตอนที่ว่าเซโชมารุไปเจอรังของไซเมียวโชเข้าให้นะครับแล้วไซเมียวโชเนี่ยก็จะพุ่งเข้าเล่นงานทั้งรินแล้วก็จาเคนนะแต่ว่าด้วยความดวงซวยหรืออะไรไม่ทราบครับจาเคนเนี่ยโดนไซเมียวโชต่อยเข้าไปนะครับซึ่งพอจาเคนโดนไซเมียวโชต่อยเข้าไปปุ๊บเนี่ยรินเองก็พยายามจะเอาเหล็กในของไซเมียวโชออกให้นะครับซึ่งตรงนี้เอาออกไม่ทันครับผมเหล็กในมันก็ฝังเข้าไปในร่างของจาเคนและทีนี้จาเคนเนี่ยถ้าไม่รีบรักษาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะถึงตายแน่นอนนะครับแล้วทีนี้รินเองก็ขอโทษจาเคนว่าท่านจาเคนต้องมาเป็นอย่างนี้เพราะหนูแท้ๆเลยนะอะไรเงี้ยนะครับจาเคนก็บอกว่าไม่ข้าไม่ได้ตายเพื่อเจ้าข้าตายเพื่อท่านเซโชมารุนะเฮ้ยแต่ข้าจะตายจริงๆเหรอเนี่ยอะไรเงี้ยนะครับก็จะมีความแบบว่าตกใจมีความหวาดหวั่นอะไรพวกนี้ไปนะแต่ว่าเซโชมารุตอนนั้นทำอะไรครับเซโชมารุเนี่ยตามไซเมียวโชไปก่อนครับผมแล้วก็ได้ไปเจอกับพวกอินุยาฉะนะส่วนรินนะครับที่ดูจาเคนว่าจาเคนเขาบาดเจ็บหนักจากการที่ว่าโดนพิษของไซเมียวโชเข้าไปใช่ไหมครับรินเองก็ต้องรีบไปหาเบาะแสว่าจะหาสมุนไพรอะไรมารักษาจาเคนได้นะครับจาเคนก็ฝากไปเลยว่าไปหาสมุนไพรนี้นี่มานะก็ไปตามรอยนะครับผมรินก็ไปถามจีเนนจิโดยบังเอิญนะครับตอนนั้นไปเจอบ้านจีเนนจิเนาะพอเจอจีเนนจิปุ๊บก็มีการสอบถามแล้วรินเองก็ตามเบาะแสไปนะครับจนไปเจอสมุนไพรที่จาเคนต้องการให้หาแต่ทีนี้เนี่ยรินเองเขาก็ตกอยู่ในอันตรายประมาณหนึ่งนะครับเกือบจะตกเหวแล้วอะไรเงี้ยนะแต่ว่าตอนนั้นต้องรีบแล้วเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่เอาสมุนไพรเนี่ยไปให้จาเคนกินก่อนพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าจาเคนจะไม่รอดนะครับพอรินจะตกเหวนะตรงนั้นปุ๊บอุ้ยอันนี้ชอบมากเซโชมารุก็มาช่วยได้ทันเวลานะครับผมพอมาช่วยเสร็จปุ๊บรินก็เหมือนกับจะสลบไปก่อนนะครับแล้วเซโชมารุเองก็เอาสมุนไพรเนี่ยไปให้จาเคนครับซึ่งอันนี้มันเป็นฉากที่ว่าเซโชมารุไม่ได้พูดอะไรเยอะนะครับแต่ว่าด้วยความซวยของจาเคนนั่นแหละเซโชมารุเองเขาก็คงต้องช่วยนั่นแหละนะคือเราจะได้เห็นว่าเซโชมารุมีความอ่อนโยนทั้งการไปช่วยรินเนาะแล้วก็การเอาสมุนไพรมาโยนให้จาเคนอย่างเงี้ยจาเคนก็รีบกินสมุนไพรแล้วก็ รอดชีวิตกลับมาได้นั่นเองนะครับซึ่งฉากที่แบบจาเคนเขาใจเสียเนี่ยผมก็รู้สึกสงสารเขาเหมือนกันนะแต่ว่าด้วยความที่เป็นจาเคนมันก็ดูแบบจะเรียกว่าตลกก็ตลกก็ได้นะครับช็อตต่อไปจะเป็นช็อตที่5นะครับช็อตนี้ผมก็ชอบนะครับผมช็อตนี้มาจากของ Movie 3นะ Movie 3อันนี้นะครับมันก็จะเป็นเรื่องราวที่ว่าด้วยเรื่องดาบโซอุนกะใช่ไหมครับซึ่งในเนื้อเรื่องนี้นะครับต้องบอกเลยว่าอินุยาฉะเซโชมารุแล้วก็พวกคังโงเมะอย่างเงี้ยเขาก็มีการเดินทางแยกย้ายกันไปแล้วจะมาสมทบกันอีกทีนึงจริงๆจังๆก็คือช่วงท้ายเลยนะครับระหว่างเนื้อเรื่องเนี่ยจะมีการบอกเล่าจากท่านโทโตไซนะครับว่าวิธีการกำจัดดาบโซอุนกะเนี่ยคือต้องให้อินุยาฉะกับเซโชมารุร่วมมือกันนะครับแต่ว่าแน่ใจเหรอว่าเซโชมารุกับอินุยาฉะจะร่วมมือกันได้จาเคนยังขำกากเลยว่าจะให้ท่านเซโชมารุมาร่วมมือกับอินุยาฉะอย่างนี้เหรอน่าขำสิ้นดีแต่ว่าในช่วงท้ายๆนะครับผมก็มีการต่อสู้เกือบๆจะร่วมกันจริงๆแต่ว่าเซโชมารุยังไม่ยอมใช้พลังประสานโจมตีพร้อมกับอินุยาฉะซึ่งมันเป็นเงื่อนไขที่ว่าโจมตีไปแล้วเนี่ยจะทำให้ดาบโซอุนกะพ่ายแพ้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยมันจะมีช็อตนึงครับผมที่เรียกว่าทุกคนแบบเชียร์ใจมากเลยว่าเซโชมารุกับอินุยาฉะขอแค่ครั้งเดียวร่วมมือกันเถอะเพื่อกำจัดดาบโซอุนกะไม่งั้นทุกคนจะตกลงสู่ขุมนรกกันตรงนี้หมดเลยนะแล้วตรงนี้นะครับที่ทุกคนก็แบบเชียร์ว่าให้เซโชมารุกับอินุยาฉะร่วมมือกันสักหน่อยสินะครับก็มีเสียงแทรกขึ้นมาอันหนึ่งนะครับนั่นก็คือน้องจาเคนของเรานั่นเองครับจาเคนบอกว่าท่านเซโชมารุขอรับอย่าได้ไปร่วมมือกับคนอย่างอินุยาฉะเลยนะครับและตอนนั้นเนี่ยมีโทโตไซมีซังโกะมิโรคุชิปโปคางโอเมะอะไรพวกนี้อยู่กันครบเลยนะครับแล้วจาเคนพูดอย่างนี้ขึ้นมาในสถานการณ์ที่แบบหน้าสิ่วหน้าขวานชิบเป่งนะทุกคนก็เลยทุบหัวจาเคนกันเข้าไปทีหนึ่งครับผมเรียกว่าเป็นฉากลุมยำจาเคนเลยนะครับพอเคกหัวกันปุกปักปุกปักเสร็จปุ๊บจาเคนก็สะบักสะบอมนะครับแล้วก็เปลี่ยนคำพูดทันทีเลยว่าท่านเซโชมารุขอรับช่วยร่วมมือกับอินุยาฉะด้วยนะครับผม ก็เป็นแบบว่าฉากหนึ่งที่จาเคนก็เป็นเพราะความปากเสียของตัวเองนั่นแหละนะช็อตที่6นะครับผมตัวละครนี้แกงจาเคนได้แบบว่าเรียบง่ายมากเลยนะครับนั่นก็คือท่านแม่ของเซโชมารุนั่นเองครับท่านแม่ของเซโชมารุแกงอะไรจาเคนครับผมคือตอนที่มาเจอกับเซโชมารุเนี่ยเป็นเรื่องราวที่ว่าเซโชมารุเขาต้องการที่จะพัฒนาดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นใช่ไหมให้พลังคลื่นจันเสี้ยวประพบมันมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นครับซึ่งในสถานการณ์นั้นนะครับจาเคนเองเขาก็อยู่ข้างๆเนาะมีรินมีโคฮาคุด้วยแต่ว่าสถานการณ์ตอนที่เซโชมารุเปิดพลังคลื่นจันเสี้ยวประพบแล้วก็หมาประพบมันหนีเข้าไปในประพบเนี่ย รินกับโคฮาคุถูกพาตัวเข้าไปด้วยเซโชมารุเองก็เลยตามเข้าไปในปรภพนะครับและทีนี้ข้างนอกเนี่ยเหลือแค่จาเคนกับท่านแม่ครับท่านแม่เนี่ยเรียกจาเคนครั้งแรกว่าเจ้าปีศาจน้อยเด็กผู้หญิงคนนั้นเป็นอะไรกับเซโชมารุเหรอนะครับแล้วจาเคนก็เดี๋ยวก่อนก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าข้าชื่อจาเคนนะครับอ่ะแต่ว่าเมื่อท่านแม่ถามมาพระมารดาถามมาแล้วก็ต้องตอบนะว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นเนี่ยนะเป็นเด็กผู้หญิงที่ ได้รับความเอ็นดูจากท่านเซโชมารุมากกว่าข้าทั้งที่ข้าเองก็ติดตามท่านเซโชมารุมาตั้งนานนะแต่ไม่รู้ทำไมท่านเซโชมารุถึงได้แบบเอ็นดูแล้วก็เป็นห่วงเด็กผู้หญิงคนนั้นมากกว่าข้าซะอีกนะครับจาเคนก็แบบกับพูดแบบดูมีความน้อยใจอันนี้ก็คือเป็นความน่าสงสารที่เราได้เห็นในฉากนี้แล้วนะครับแต่ว่าความฮามันมาต่อครับผมคือเราจะเห็นว่าตอนนั้นน่ะท่านแม่ก็จะมีการพูดนะครับผมเรียกชื่อจาเคนด้วยคำว่าเจ้าปีศาจน้อยเจ้าปีศาจน้อยอยู่หลายครั้งนะครับจนมีจุดหนึ่งอ่ะที่จาเคนน่าจะไม่ไหวแล้วขอคิดออกมาเป็นเสียงนะว่า ท่านไม่คิดจะจำเลยสินะขอรับ <laughs> นะครับผมก็คือเรียกเป็นปีศาจน้อยนะครับเรียกเป็นปีศาจน้อยแล้วพอแบบเสร็จโชมารุออกมาอย่างเงี้ยจนกระทั่งว่าเสร็จโชมารุรู้สึกเสียใจใช่ไหมคือพอรู้ว่าเสร็จโชมารุเศร้าอย่างนี้จาเคนก็ร้องไห้นะครับพอจาเคนร้องไห้เสร็จปุ๊บท่านแม่ถามจาเคนอีกนะว่าปีศาจน้อยเจ้าร้องไห้ทำไมอ่ะนะแล้วจาเคนก็บอกว่าข้าชื่อจาเคนขอรับแต่ท่านเสร็จโชมารุเนี่ยปกติแล้วจะไม่ให้ใครเห็นน้ำตาจาเคนคนนี้ก็เลยต้องร้องไห้แทนนะครับนะก็มีการพูดอย่างนี้ไปนะครับซึ่งจนท้ายของท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็ยังใช้คำว่าเจ้าปีศาจน้อยอย่างที่ว่าไปนั่นเองนะครับแม่ท่านแม่นี่คือแบบตลกหน้านิ่งมากนะครับแกงจาเคนได้ลงคอนะอันต่อมานะครับผมจะเป็นตอนที่เจอกับชิชินคินะครับผมอันนี้ก็เป็นฉากเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมรู้สึกว่าโคฮาคุเขาจะฆ่าจาเคนหรือไงวะนะครับคือมันเป็นตอนที่ว่าตอนก่อนเจอชิชินคินะครับเสร็จโชมารุเองก็ตามหาเบาะแสฝึกพัฒนาฝีมือต่อไปเพื่อให้พลังคลื่นจันเสี้ยวประพบมันสมบูรณ์ใช่ไหมครับผมซึ่งในสถานการณ์นั้นเนี่ยเสร็จโชมารุก็ไปเจอหุ่นอาคมของชิชินคิเข้านะครับก็เลยแบบตามรอยไปนะแล้วตรงนั้นนะครับจาเคนก็มีการเตือนเสร็จโชมารุแล้วนะว่านี่อาจจะเป็นกับดักก็ได้นะครับแล้วเสร็จโชมารุก็ตอบมาสั้นๆเลยว่าถ้าเป็นกับดักหรือมันหลอกข้าข้าก็แค่สังหารมันทิ้งก็เท่านั้นเองนะก็มีการบอกอย่างนี้ไปนะครับแล้วพอเดินไปเดินไปปุ๊บเนี่ยอยู่ๆก็มีพลังคลื่นจันเสี้ยวประพบยิงโจมตีเข้ามาครับซึ่งในสถานการณ์นั้นเนี่ยทำให้จาเคนเกือบตกเหวไปครับซึ่งจาเคนเกือบตกเหวไปแล้วตรงนั้นเนี่ยมีโคฮาคุกับรินที่ขี่อาอุนอยู่ใช่ไหมโคฮาคุกับรินขี่อาอุนอยู่ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าอาอุนมันบินได้ครับผมซึ่งอาอุนบินได้โคฮาคุกับรินเนี่ยควรจะสั่งให้อาอุนบินลงไปรับจาเคนหรืออาจจะไม่ทันนะครับโคฮาคุเขาก็เลยเหวี่ยงโซ่ไปรัดจาเคนแล้วก็ดึงจาเคนขึ้นมาครับแต่อีโซ่ที่มันยิงไปเนี่ยสมมุติว่าถ้าลังขาไว้ลังแขนไว้ลังไม้เท้าหัวมนุษย์ไว้แล้วดึงขึ้นมาก็น่าจะโอเคใช่ไหมแต่อีตอนนั้นนะครับ โคฮาคุปาโซ่ไปรัดคอจาเคนครับผมเนี่ยภาพอย่างที่เห็นเลยนะคือรัดคอแล้วก็ดึงขึ้นมานะครับพร้อมกับโคฮาคุถามจาเคนด้วยความเป็นห่วงว่ายังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตายใช่ไหมครับท่านจาเคนก็จาเคนก็เลยสวนไปว่านี่เจ้าอยากให้ข้าตายแล้วเนี่ยนะใช้โซ่รัดคอมาได้ <laughs> อะไรเงี้ยนะครับก็เป็นฉากที่ว่าจาเคนแบบรอดขึ้นมาจากเหวในสภาพสะบักสะบอมนิดนึงครับผมพร้อมกับย้ำไปว่าก็บอกแล้วไงว่านี่เป็นกับดักนะแล้วทีนี้ก็เป็นฉากที่ว่าเซตโชมารุต่อสู้กับชิชินคิไปนะครับซึ่งอันนี้เป็นฉากฮาๆก่อนที่จะเข้าสู่ความซีเรียสเนาะที่ว่ามีการเปิดเผยว่าท่านพ่อของอินุยาฉะกับเซตโชมารุเนี่ยเขาทำอะไรกับเซตโชมารุไว้บ้างนะครับเป็นบททดสอบอันนึงที่มอบให้กับเซตโชมารุนั่นเองครับก็จะได้เห็นเลยว่าจาเคนเนี่ยเขาก็เคยเกือบตายเพราะโคฮาคุมาแล้วเหมือนกันนะครับแม่เอาโซ่รัดคอทำไปได้ฉากต่อมานะครับผมคือเป็นฉากที่ว่าเซตโชมารุหายไปไหนนะแล้วตอนนั้นจาเคนกับรินเองก็อยู่กับพวกอินุยาฉะเนาะแล้วตอนนี้แหละครับก็เป็นการแกงจากอินุยาฉะอีกอันหนึ่งที่ผมชอบมากๆนะครับนั่นก็คือการที่ว่าอินุยาฉะเนี่ยเขารู้สึกว่าจาเคนเป็นปีศาจน้อยนะแต่ว่าปีศาจน้อยอย่างเจ้าเนี่ยอาจจะทำตัวให้ยาวยืดได้กว่านี้อีกนะก็จับจาเคนมายืดไปยืดมายืดไปยืดมาจนชิปโปก็เดินมาบอกว่าอินุยาฉะเจ้านี่เป็นคนที่ชอบแกล้งคนอื่นซะเหลือเกินนะเนี่ยแล้วด้วยความที่คังโงเมะครับเขาก็เห็นว่าอินุยาฉะก็แกล้งจาเคนอยู่นั่นแหละก็บอกว่าหยุดเธออินุยาฉะอินุยาฉะก็ยืดไปยืดไปไม่ฟังคังโงเมะครับผมพอไม่ฟังคังโงเมะแล้วยังไงครับคังโงเมะก็ต้องบอกว่านั่งลงเดี๋ยวนี้นะครับพอสั่งนั่งลงเดี๋ยวนี้เสร็จปุ๊บก็ร่วงตุ๊บนะครับผมอีร่วงตุ๊บของอินุยาฉะไม่เท่าไหร่หรอกครับจาเคนเนี่ยอยู่ในมืออินุยาฉะใช่ไหมเขาก็โดนทับแบะไปด้วยนะครับผมจาเคนก็พูดเลยว่าข้าไม่ใช่กบนะเฟ้ย <laughs> นะครับผมและหลังจากนั้นก็จะมีการแกงของเซโชมารุตามมาเลยครับอยู่ๆโผล่มาเลยนะอินุยาฉะก็อยู่กับจาเคนอยู่ดีๆครับเซโชมารุก็ยิงพลังคลื่นจันเซียวประพบโจมตีเข้ามาครับซึ่งตรงนั้นแม่งจาเคนก็เกือบโดนดูดเข้าไปด้วยแล้วนะอินุยาฉะก็ดึงจาเคนออกมาหลบทันนะครับผม แล้วตรงนั้นก็เป็นการต่อสู้ระหว่างอินุยาฉะกับเซโชมารุตามที่เราได้รู้กันนั่นเองครับฉากต่อมาต่อเนื่องกันมาเลยนะครับคือฉากต่อสู้กับมากาซึฮิครับผมฉากต่อสู้กับมากาซึฮิเนี่ยทุกคนจะได้รู้ว่ามีฉากหนึ่งใช่ไหมที่ว่าท่านเซโชมารุแปลงร่างเป็นสุนัขปีศาจแล้วแต่ว่ายังไม่สามารถจัดการกับเจ้ามากาซึฮิได้แต่ถ้าคืนร่างเดิมเนี่ยก็น่าจะหนีรอดออกมาได้นะหรือว่าเพราะเป็นสุนัขตอนนี้เลยสมองกลวงนึกวิธีการแก้ปัญหานี้ไม่ออกกันนะครับแล้วทีนี้เซโชมารุก็หนีรอดออกมาได้แล้วจาเคนก็พูดว่าข้าไม่ได้คิดอะไรทั้งนั้นนะขอรับอันนี้คือเป็นแบบว่าฉากตลกๆของจาเคนกับเซโชมารุแต่ว่าเรากำลังมาพูดด้วยประเด็นของที่ว่าตัวละครอื่นที่แกล้งจาเคนใช่ไหมครับคือหลังจากเนี้ยมันจะมีฉากที่ว่าเซโชมารุเนี่ยโจมตีใส่มากาซึฮิได้และโดนมากาซึฮิเสียบชึกเข้าไปนะครับเซโชมารุเองก็เกือบตายเหมือนกันนะโดนร่างกายของนาราคุค่อยๆรัดค่อยๆกลืนเข้าไปนะครับแต่ว่าตอนนั้นนะรินก็ร้องไห้แล้วนะครับบอกว่าท่านตายแล้วนะแล้วจาเคนก็บอกว่าไม่รินเจ้าอย่าร้องไห้น้ำตานะไม่เหมาะกับวาระสุดท้ายอันสง่างามของท่านเซโชมารุนะแล้วหลังจากนี้ไม่นานครับเซโชมารุก็รอดออกมาได้พร้อมกับดาบเขี้ยวดินระเบิดนั่นแหละนะพอจบจากฉากนี้ใช่ไหมครับทุกอย่างสงบเรียบร้อยดีนะครับผมจาเคนกับรินก็เข้าไปหาเซโชมารุเลยแล้วจาเคนก็บอกว่าจาเคนคนนี้เชื่อในชัยชนะของท่านเซโชมารุอยู่แล้วล่ะขอรับนะและทีนี้แหละครับฉากแกงจาเคนก็มานะครับว่าเหรอชิปโปก็พูดด้วยประโยคเดียวกับที่จาเคนแบบว่าพูดใส่เซโชมารุตอนนั้นนะครับว่าน้ำตาไม่เหมาะกับวาระสุดท้ายอันสง่างามแบบนั้นนะซึ่งตัวนี้จาเคนเขาคงรู้แหละว่าถ้าท่านเซโชมารุรู้ว่าจาเคนคิดอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยน่าจะโดนเขกหัวเขาให้นะครับก็เลยรีบใช้ไม้เท้าหัวมนุษย์เผาหางชิปโปไปสักทีหนึ่งนะครับผมซึ่งก็เนี่ยเป็นฉากที่ตลกๆดีนะครับช็อตต่อมานะครับเป็นช็อตที่10นะครับอยู่ในภาคยาชาฮิเมะครับผมอันนี้ผมชอบนะมันเป็นช็อตที่โมโรฮะเนี่ยแบบเยาะเย้ยจาเคนมากๆเลยนะครับคือมันจะมีช็อตหนึ่งครับผมซึ่งอันเนี้ยโดนเซโชมารุแกงมาก่อนครับแล้วค่อยมาโดนโมโรฮะนะครับนั่นก็คือเซโชมารุเนี่ยเขากำลังบินไปหารินนะครับบินแบบด้วยความเร็วสูงมากเลยแล้วจาเคนที่เกาะหางท่านเซโชมารุอยู่ดีๆก็หลุดลงมาครับผมและหลุดแม่นๆนะครับตอนนั้นทาเคจิโยะเนี่ยพาโมโรฮะบินอยู่ดีๆครับผมจาเคนก็ร่วงตุ๊บลงมาครับและด้วยทาเคจิโยะเองเนี่ยเขาบินได้แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้แข็งแรงมั่นคงไม่อยู่กลางอากาศนะครับพอโดนจาเคนร่วงมาตุ๊บปุ๊บก็ร่วงเลยครับแล้วโมโรฮะบินไม่ได้ครับ3คนนี้ก็ร่วงลงมาตุ๊บเลยนะครับจาเคนก็อุ๊ถึงพื้นแล้วเหรอนะครับโผล่มาแล้วโมโรฮะเองก็ทักเลยว่าเอ้านี่มันปีศาจน้อยจาเคนนี่หว่าแล้วจาเคนก็หันไปเจอกับทาเคจิโยะแล้วก็โมโรฮะนะครับบอกว่าตอนนี้ต้องรีบไปที่ต้นไม้แห่งกาลเวลาและคือในจังหวะที่เดินทางไปครับโมโรฮะก็บอกว่าไปต้นไม้แห่งกาลเวลาทำไมจาเคนเข้าไปได้เหรอนะครับจาเคนก็บอกว่าเฮ้ยเข้าไปได้สิข้าเองเนี่ยนะเข้าไปหารินอยู่บ่อยๆนะข้าเข้าได้ข้าเข้าได้พอเข้าไปถึงปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้เห็นแววตาของทาเคจิโยะกับโมโรฮะครับยืนแบบว่าเฝ้าเลยว่าจาเคนเขาสามารถเข้าต้นไม้แห่งกาลเวลาได้เหรอนะครับแล้วจาเคนก็ค่อยๆพยายามเข้าไปครับผมวิ่งไปตอนนี้เข้าต้นไม้แห่งกาลเวลาไม่ได้ก็วิ่งชนวิ่งชนจนสภาพเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละนะครับก็คือแบบเป็นการโดนต้นไม้แห่งกาลเวลาแกงถึงขนาดที่จาเคนต้องพูดว่าอะไรรู้ไหมจาเคนต้องบอกว่าต้นไม้แห่งกาลเวลาจ๋าขอให้ข้าได้เข้าไปหน่อยเถอะปกติให้ข้าเข้าได้ไม่ใช่เหรอ นะครับก็มีการพูดอย่างนี้กับต้นไม้แห่งกาลเวลานะครับเป็นการร้องขอความเห็นใจโดยที่ว่าโมโรฮะกับเทคิจิโยอย่างเงี้ยก็บอกแล้วว่าจาเคนเข้าไม่ได้นะเข้าไม่ได้ก็ยอมรับมาตรงๆเถอะนะครับก็มีการพูดอย่างนี้ใส่จาเคนขณะที่ว่าเซโชมารุมาปรากฏตัวตรงนี้เขาก็ยังเดินเข้าไปได้ชิวๆแต่จาเคนก็ยังคงต้องวิ่งชนต้นไม้ต่อไปนั่นเองครับเป็นฉากที่แบบว่าต้นไม้แห่งกาลเวลาทำกับจาเคนได้ลงคอนะแล้วโมโรฮะกับทาเคจิโยเนี่ยก็ยืนแบบเย้ยหยันจาเคนซะแบบน่าสงสารเลยอ่ะนะทั้งหมดนี้ก็จะเป็น10เหตุการณ์ขำๆนะครับที่ผมเอามาเล่าให้ฟังนะเป็นเรื่องราวการแกงจาเคนบทน่าสงสารจาเคนบทน่าเอ็นดูของจาเคนอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปนะครับคือใช้คำจำกัดความเหล่านี้ได้หมดเลยครับผมท่านผู้ชมดูแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมชอบ1ใน10ฉากไหนที่ผมเอามาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ไหมหรือมีฉากอื่นที่รู้สึกว่าเฮ้ยจาเคนก็โดนแบบนี้ก็ตลกดีเหมือนกันนะก็สามารถมาแชร์กันได้นะครับผมถ้าท่านผู้ชมมีฉากในดวงใจอย่างนี้ก็สามารถเอามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ